เป็นไง เบาะนิ่ม
แอร์เย็น
ใช่ครับ
สาวชอบ
พวงมาลัยสวยลำโพงดังครับน้องคันนี้ พอดีมึงลองแค่นี้
ใช่พอละ
ดีอะพี่
แรงกว่าก็โอเคอะ
ลีฟดูราคายังอ่ะ
ดูแล้วพี่
อ๋อ
ไม่มีตังค์เลยอ่ะ
3.8 3.8 3.9
ใช่
โอ้
จนเลยอ่ะ
ท้อ ท้อ
อ่าได้เดี๋ยวไปขอ
อะไร เอ้ามีคันนี้ด้วยเหรอ เชี่ย มันก็พอร์ตนี่รุ่นเนี้ย C8 3.8 ล้าน รถอะไรทำไมมันแพงขนาดนี้วะผมไม่เข้าใจวะ ทำไม ทำไมมันต้องแพงขนาดนี้ขอเหตุผลดิ เนี่ยอยากรู้อ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องแพงขนาดเนี้ย อะไรรถเทรถคลาสสิก3 ล้านเป็นแต่เป็นรถซุปเปอร์คาร์นั่งสี่เย็ดเคอันเนี้ยน่าซื้อชิบหายเลย เนี่ยคันนี้โคตรโคตรแบบน่าลองอ่ะ รถนั่งสี่นะเว้ย รถอุ้มรถปืนอ่ะ แป๊บนึงนะ
What is up? Spoiler? Different.
โอ้โหเฮีย4 ล้าน อืมกระจกใหญ่ ทำไมรถมันต้องแพงขนาดนี้วะไม่เข้าใจเลยวะ
ว่ารถทำงานไง
นี่ต้องถามคนนี้
ประเด็น
มันแพงไปปะ
โคเมดพี่โคเมด7เออ
ดี
ใช่
มัน
ไม่ตอนนั้นเขาบอกว่าราคามันจะไม่ห่างจากแท็กอ่ะแต่มันห่างอยู่นะค่าแต่งอ่ะ
คือ อยากรู้เหตุผลทำไมมันต้องแพงอ่ะคือมันหาเงินง่ายก็เลยต้องแพงขึ้นเงี้ยเหรอ
ก็เพราะว่าประชาชนหาเงินง่ายหรือเปล่าแล้วมันไม่รู้จะ ไม่รู้ประชาชนมันไม่ค่อยได้ใช้เงินไง
โอ้โหมันไม่
หรือมันมีส่วนลดแก๊งป่ะถ้าแบบเป็นแก๊งซื้อราคาพิเศษเลยอะมีป่ะวะ
คือคนแม่งก็ต้องมาเข็นออกรถใหม่อีกทีนี้อาวุธก็ต้องมาชะโอ้ปวดหัววะ
ไม่ต้อง
คิดว่า
แต่แท็ก
ห่วงฮะตอนนี้ใครอยากได้แท็ก
มันแพงไปวะ ยังไม่รวมแต่งอ่ะ4 ล้านแล้วอ่ะ
ใครอยากได้แท็กถูกมากแน่นอน
ใช่ อุ้ยแต่แท็กอะถ้าแท็กไม่แต่งเครื่องอะคือเล่นยากมากที่หนูเอาไปลองอุ้มมา
อืม
จริงคือแบบมันอืดมาก แบบไม่พุ่งอะ ต้องแบบแต่งเครื่องด้วยถึงจะแบบพุ่งเลย
ก็พอๆกันเลยนะถ้าแต่งเครื่องมา
แต่มันมีรถเก่าคันหนึ่งที่4 ล้านอะรีเห็นปะ
อันไหนอะ โคเมดเหรอ
สามป่ะที่เป็นประตูไอ้
3 ล้าน 8อ่ะ นั่งสี่อ่ะ
โห
อืม อืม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 
ทำไมแพงอ่ะ
รถโบราณอ่ะ
ดีเหรอมีใครกล้าเสี่ยงไหมอ่ะ
ไม่รู้เปิดหารีวิวยังไม่มีเลย
แอบได้แล้วน้อง
แต่อันนั้นมาแล้วนะ C8ใช่ไหม
จริง
ซีแปดมาแล้ว
แต่ซีแปดเลี้ยวดีอยู่นะที่ไปลองขับตะเกียนอะ
เลี้ยวเลี้ยวดี
อืม
พี่โม
ของนี้ต้องลองต้องลอง
ใครซื้ออะ
ของนี้
ไง
โคตรแพงเลยอ่ะ
ใช่
อ้าวก็พี่บอกไปแล้วพี่เคยบอกไว้เท่าไหร่
ไม่แต่ แต่ผมใครจะซื้อเองอาจจะขายทิ้งใช่ไหม
ถ้ารถ4 ล้านแต่งอีกเท่าไหร่คิดว่า
ไม่ได้
ชอบไหม
4 ล้านไหม
แต่งอีก
ไม่ได้เผื่อ
อ่ะแต่ง
โอ้
ใจไว้เลยอะ
น่าจะเกือบเกือบ10อะลูก
เจ็ด
เฮ้ย
น่าจะมีเจ็ดป่ะ
ครับว่าไงครับ
เอาพี่คิวรถใครอ่ะ
เอ้าใครขับแล้วครับ
เอ้ยเชดพี่คิวอยากขับบ้างอ่ะขอลองได้ไหมเหมือนมันเหมือนที่มอติป่ะ
อ๋อเออที่นู่นเนี่ยเร็วกว่านิดนึงป่ะ ตอนนี้มันยังไม่ได้แต่งอ่ะน้อง
นั่งด้วยได้ไหมพี่ไปด้วย
ได้ครับมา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 อยากลองขับไหมล่ะอ่ะพี่ลองเป็นพวกเราพวกเดียวกันลองนะ
อยากครับ
อย่างสวย
อย่าน้องมึงควรขอบใจกูนะเพราะว่าบางคนเขาได้แต่มองอะ
เอ้ย
แต่ปะ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ
เป็นเกียรติตูดผมมากเลย
เออ เบาะนิ่ม
แอร์เย็น
ใช่ครับ
สาวชอบ
พวงมาลัยสวยลำโพงดังครับน้องคันนี้ พอดีมึงลองแค่นี้
ใช่พอละ
ดีอะพี่
พี่คิวจูนยังอ่ะยังใช่ปะ
ยังครับยังไม่ได้จูนแค่
พี่เอากล่องจูนปะผมมีอยู่
พี่ว่าจะขายทิ้งแล้วน้องว่าจะขายขึ้นราคาแล้วซื้อ XA แล้วแม่งรู้สึก
โอเคครับพี่ตามไปเลยพี่
ผม
ถ้าพี่คิดอย่างนั้นผมก็ไม่ติด ผมก็ปวดหัวกับพี่คิวเหมือนกัน